เย็นตอนค่ำนะเนาะอันนี้เอกลักษณ์ของสาทรเนี่ยคือพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำ เนาะ คือถ้ามาร้านสาทรแล้วก็ต้องมีพิพิธภัณฑ์ผ้าทองคำ จุดเด่นคือเขาบอกเก็บค่าใช้จ่าย เราจะให้ความรู้จะมีวิทยากรบรรยายคือจะมีผ้าทุกๆจังหวัดแต่เมนคือว่าจุดเด่นคือผ้าหาดเสี้ยว
ผ้าเก่า
ผ้าเก่าหาดเสี้ยวเนาะลายเก่าลายมีข้อมด
จังหวัดหาดเสี้ยวกับจังหวัดสุโขทัย
จังหวัดสุโขทัย อะไรอยู่ตลาดเหนือเนอะคือมีวิทยากรบรรยายแล้วก็มีจุดเด่นคือพิพิธภัณฑ์นี่แหละมีค่าใช้จ่ายคือว่า องค์กรหรือสถาบันการศึกษาจะมาหาความรู้ก็แจ้งมาก่อน ล่วงหน้าจะได้จัดวิทยากรเพื่อได้นะครับ
ครับขอบคุณครับ ร้านสาทรนะครับร้านสุนทรีผ้าไทยครับเชิญครับ
ค่ะร้านสุนทรีผ้าไทยเนาะก็ ทางเฮามีจุดเด่นก็คือเราเป็นศูนย์การเรียนภูมิปัญญาไทยด้านการทอผ้าไทยพวนเนาะมีแม่หรือป้าลินแหละเนาะสุนทรีวิชิตนาคเป็นครูภูมิปัญญาไทยแล้วก็เป็นครูศิลป์ของแผ่นดินเขาก็เป็นลูกหลานที่เขามาสืบทอดอยู่แล้วก็ที่สำคัญก็คือเขาจะมีเฮือนไทยพวนโบราณบ้านหาดเสี้ยวแบบดั้งเดิมเลยอยู่หลังร้านเขาคือถ้าคนมาก็จะได้สัมผัสบรรยากาศแบบ ไทยพวนตะกอนนะมีเอ็กซ์มีตำหุอยู่ตลาดแล้วก็ มีคนตำหุอยู่ทุกมื้อถ้าเข้ามาก็จะเห็น คนเอ็ดตีนจกอยู่ร้านซุมื้อเลยสามารถเข้ามาได้หมดมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าจะมาเอ็ดกิจกรรมกับเฮามาหัดเอ็ดตีนจกจกขนเม่นก็ได้เพราะว่าเขามีที่ไว้รองรับนักท่องเที่ยวหรือว่าคนอื่นที่จะสนใจก็คือมาติดต่อได้เลยแล้วก็มีคอร์สระยะสั้นที่จะบอกว่าเขาเปิดแล้วจะเห็น1 วัน 2 วัน 3 วันก็มาติดต่อได้เลยค่ะที่สุนทรีผ้าไทยค่ะ
ครับขอบพระคุณครับสุนทรีผ้าไทยนะต่อไปร้านเริงครับร้านเริงครับ
ครับร้านเริงเฮาเนาะก็ มีจุดเด่นก็คือแบบมีผ้าที่เป็นเอกลักษณ์ของหาดเสี้ยวโดยที่ประยุกต์เป็นสีสมัยใหม่เนาะคือ บางเทื่อก็สีดั้งเดิมก็เป็น แต่ละร้านเนี่ยมันจะมีจุดเด่นประจำร้านไปว่าร้านนี้มีที่เหลือเนาะแต่บ้านเฮาคือแบบประยุกต์ให้วัยรุ่นและร่วมสมัยใส่ได้นะครับ
มีหลายหลากสี
ใช่หลายหลากสีมากขึ้นเนี่ย แต่ยังคงเอกลักษณ์ดั้งเดิมอยู่นะครับ
ครับขอบคุณครับร้านเริงต่อไปนานาสิงห์ครับเชิญครับ
ครับของเราร้านนานาสิงห์ครับก็คือร้านนานาสิงห์ตัวนี้เรามีทั้งหมด2สาขานะครับก็คือสาขาศรีสัชนาลัยก็อยู่ที่ตำบลหาดเสี้ยวนะครับอยู่บ้านหาดเสี้ยวเหนือนะครับหมู่2แล้วก็สาขา2ก็คืออยู่ที่สวรรคโลกนะครับภายใต้ชื่อเลิศวิไลบ้านบัวนานาสิงห์ ก็คือจุดเด่นของร้านเราก็คือเราขออนุญาตทำเป็นพวกผ้าทรงคุณค่า ก็คือเหมือนเมื่อกี้ที่เราพูดกันว่าผ้าบ้านเรามันยังไม่ขึ้นฝั่งเงี้ยครับด้วยความที่ผมเป็นคนสุโขทัยเนาะก็คือจังหวัดสุโขทัยเนี่ยโชคดีอย่างคือเราเปิดกว้างเปิดกว้างหมายความว่าเราใส่ผ้าของไทยพวนเต็มที่เลย ไม่ว่าจะเป็นพระแม่ย่าเอยหรือใครก็ใช้ผ้าสุโขทัยแบบทรงคุณค่า ทีนี้ไอ้เรื่องเมื่อกี้ครับเราก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะบอกกันว่าอันไหนจบยกอันไหนจบแท้นะครับ ตอนนี้ก็คือปัญหามันเกิดขึ้นก็คือ คนที่เราบอกว่าผ้าสิ้นสวยๆก็จริงเนี่ยแต่พอเวลาเขาแต่งงานเขาไม่ยอมใส่ ผมก็เลยจับปัญหาตรงนี้ขึ้นมาว่าผู้หญิงเนี่ยจะสวยที่สุดในชีวิตก็คือวันแต่งงาน ผมเลยจับปัญหาตรงนี้ออกมาว่า เราจะต้องเอาผ้าไทยพวนไปให้เจ้าสาวใส่ให้ได้ พอเจ้าสาวใส่แล้วเนี่ยคนไทยพวนเราเองเราใส่อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าคนสวรรคโลกคนสุโขทัยหรือคนอำเภออื่นเนี่ยเขายังไม่ใส่เขายังใส่ยกดอกลำพูนอยู่ ทีเนี้ยเราก็พยายามทำยังไงก็ได้ให้ผ้าไทยพวนเราให้เจ้าสาวซึ่งเป็นคนสุโขทัยหรือคนทั่วไปเนี่ยได้ใส่จริง ๆ โดยที่การเราปรับสีปรับลายปรับทุกๆอย่างก็คือเป็น สรุปง่ายๆก็คือเป็นซิ่นประยุกต์เป็นซิ่นประยุกต์แบบทรงคุณค่า แบบว่างานสำคัญสำคัญเช่นงานบวชงานแต่งอะไรเงี้ยครับก็คือสั่งเราได้เรารับเป็นออเดอร์
ครับขอบคุณมากครับโอ้ วันนี้ได้สาระดีๆมากๆเลยครับนะเขาบอกเคยได้ยินมาก่อน แล้วก็เป็นการสะท้อนปัญหาแล้วก็แนวทางในการทำธุรกิจผ้าไทยพวน ครับ อย่างที่ผมได้เกริ่นตั้งแต่แรกแล้วว่า ช่วงนี้กระทรวงวัฒนธรรมเน้นเฮอ นะเซอร์ผ้าไทย นะครับ อันนี้ สาเหตุที่ สภาวัฒนธรรมตำบลหาดเสี้ยวเอาจุดนี้มาลงกันเมื่อนี้เพราะได้เห็นปัญหาโดยคร่าวๆแต่บ่ลึกถึงขนาดนี้เขาได้ยินแล้วนะเขาก็เห็นเจอนะครับ ว่าต่อไปเขาต้องหาแนวทางที่ต้องมาช่วยกันพัฒนาร่วมกันนะโดยสภาวัฒนธรรมนะขอน้อมรับว่าถ้ามีเหลือเยอะรับใช้บอกเลยนะครับเดี๋ยวคณะกรรมการให้ดำเนินการต่อไป อีกเรื่องหนึงก่อนที่จบนะครับ จากเรื่องที่น้องนานาสินได้ พูดถึงว่าการให้ คุณค่ายกระดับ คนทอผ้า นะ คนทอผ้านี่ เขาบอกแม่เป็นลูกจ้างเป็น ครูทางศิลปะนะครับ แล้วผมมีเอกสารนะไป search บึงใน กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้เลยว่า ความจริงแล้วผ้าทอของบ้านเฮานี่ได้จดทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมถึง2 ครั้งนะครั้งแรกปี 2552 นะครับ นะเอกสารใน กรมส่งเสริมวัฒนธรรมจะ search เข้าไปเลยครับนะมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมนะครับ ปี 52 นะครับ ที่พูดถึงนะฮะ เรื่องของผ้าสิ้นตีจกนะครับ ผ้าสิ้นตีจกสมัยนั้นป้าลินยังเป็นผู้สาวงามอยู่นะครับ อยู่ในเล่มนี้ตั้งแต่ปี 52 ครับ ตอนนี้ก็งามยังงามสมวัย ครับ เพราะฉะนั้นเราไปบึงว่านะเพิ่นพูดถึงผ้าสิ้นตีจกไว้อย่างเลย แต่ว่าค่อนข้างน้อยมันบ่ละเอียดนะ แล้วเรื่องที่สองนะครับ ปี 2556 นะ ปี 2556 นี่จะเป็นขึ้นทะเบียนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ในเรื่องของผ้าทอไทยพวน นะผ้าทอไทยพวนลอง search เข้าไปดูนะครับ 2 ปีนี้ที่ผมติดตามมานะครับ อันนี้ในรายละเอียดมันน้อย นะครับ ความจริงแล้วนะหมู่เฮาเอ็ดไว้หลายกว่านั้นนะครับ ผมก็ขอสนับสนุนแนวคิดที่ว่า คือคนทอผ้าบ่แม่นลูกจ้าง นะเพิ่นคือครูทางศิลปะในการทอผ้า ครับนะท้ายที่สุดนี้นะขอขอบคุณนะตัวแทนนะเป็นแขกรับเชิญของเราเมื่อนี้นะทั้งร้านสาทรสุนทรีผ้าไทยร้านเลิงและร้านนานาสินก็ดีขอให้พวกเราปรบมือขอบพระคุณอีกเรื่องครับ ครับขอบพระคุณครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะ เอามาคุยกันอีกจริงๆมันมีอีกเยอะเนาะขอบคุณครับผมสวัสดีครับ